เสียงอ่านหนังสือเรื่อง พระไตรปิฎกร่วมสมัย โดย พระมหาอุเทน ปัญญาปริทัตต์ หัวข้อเรื่อง บุญที่แท้จริง ชีวิตเกิดมาในช่วงระยะเวลาอันสั้น แม้จะพยายามสร้างฐานะ เก็บสะสมทรัพย์สมบัติไว้มากมายสักเพียงใด ในที่สุดก็ต้องจากลา และทรัพย์สมบัตินั้นๆ ก็ต้องถูกทิ้งไว้ให้แก่ลูกหลาน นำติดตัวไปไม่ได้แม้สักบาทเดียว คนฉลาดจึงนิยมเปลี่ยนโภคทรัพย์ให้กลายเป็นอริยทรัพย์ ซึ่งสามารถติดตามตัวไปได้ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนโภคทรัพย์ให้กลายเป็นอริยทรัพย์ ด้วยการไปกระทำบำเพ็ญบุญ ก็ควรพิจารณาดูบ้าง ใช่ว่าถูกใครชักชวนให้ทำอะไร เพียงแต่บอกว่าได้บุญเท่านั้น ก็รีบทำทันที โดยไม่รู้จุดมุ่งหมายที่แท้จริง กลายเป็นว่าสร้างความยิ่งใหญ่อลังการให้แก่เขา คำว่าบุญมีความหมาย มีอะไรดีๆซ่อนอยู่ภายในนั้นมากมาย มองให้ออกสิ จะรู้ว่าทางแห่งบุญสำเร็จนั้นมันไม่ยาก คุณก็ทำได้ โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินแม้สักบาทเดียว บุญสงวนไว้เฉพาะคนร่ำรวยเสียเมื่อไหร่ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ห้วงบุญกุศลนำสุขมาให้สี่ประการนี้ ห้วงบุญกุศลสี่ประการอะไรบ้าง หนึ่ง ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า สอง ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไปเพื่อสมาธิ นี้เองเป็นห้วงบุญกุศลนำสุขมาให้ประการที่สี่ ห้วงบุญกุศลนำสุขมาให้สี่ประการนี้ การที่จะกำหนดประมาณบุญของอริยสาวก ผู้ประกอบด้วยห้วงบุญกุศลสี่ประการนี้ว่า ห้วงบุญกุศลนำสุขมาให้มีประมาณเท่านี้ ไม่ใช่จะทำได้ง่าย แท้ที่จริง ห้วงบุญกุศลนี้ถึงการนับว่าเป็นกองบุญใหญ่ที่นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ การที่จะกำหนดปริมาณของน้ำในมหาสมุทรว่า น้ำเท่านี้มีปริมาณอาฬหกะ เท่านี้มีปริมาณหนึ่งร้อยอาฬหกะ เท่านี้มีปริมาณหนึ่งพัน หรือเท่านี้มีปริมาณหนึ่งแสน ไม่ใช่จะทำได้ง่าย แท้ที่จริงปริมาณของน้ำในมหาสมุทรนั้น ถึงการนับว่าเป็นห้วงน้ำใหญ่ที่นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ฉันใด การที่จะกำหนดประมาณบุญของอริยสาวก ผู้ประกอบด้วยห้วงบุญกุศลสี่ประการนี้ว่า ห้วงบุญกุศลนำสุขมาให้ มีประมาณเท่านี้ ไม่ใช่จะทำได้ง่าย แท้ที่จริง ห้วงบุญกุศลนี้ถึงกาลนับว่าเป็นกองบุญใหญ่ที่นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ฉันนั้นเหมือนกัน พระผู้มีพระภาค สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว ก็ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า แม่น้ำทั้งหลายคับคั่งไปด้วยฝูงปลา ไหลบ่าไปยังมหาสมุทรอันเป็นที่ขังน้ำขนาดใหญ่ ประมาณไม่ได้ มีสิ่งที่น่ากลัวมาก เป็นแหล่งรัตนะชั้นเยี่ยมฉันใด สายธารแห่งบุญย่อมหลั่งไหลไปสู่นรชน ผู้เป็นบัณฑิต ผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้า ที่นอน ที่นั่ง และเครื่องปูลาด เหมือนแม่น้ำคือห้วงน้ำไหลไปยังมหาสมุทร ฉันนั้น คำว่าบุญมาจากพระพุทธศาสนา ซึ่งสังคมไทยรับมาไว้ในวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต จนกลายเป็นคำที่สื่อความเป็นไทยไป คนไทยมักจะพูดว่า เอาบุญ บางครั้งก็กลายเป็นคำปลอบใจ เมื่อทำแล้วไม่ได้รับผลตอบแทน บุญเป็นชื่อของความสุข ตามพุทธดำรัสว่า มาภิกขเว ปุญญานัง ภายิตถะ สุขเสตัง ภิกขเว อธิวจนัง ยะทิทัง ปุญญานิ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่ากลัวบุญเลย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข บุญเป็นนามธรรม ชั่งน้ำหนักตวงปริมาณวัดขนาดไม่ได้ จึงสามารถติดตามไปได้ทุกสถาน พร้อมจะแปลผลเป็นรูปธรรม นำวัตถุสิ่งของอันน่าปลื้มใจมาให้ และอำนวยผลให้สำเร็จให้ตามความปรารถนา เมื่อห้วงบุญเต็มเปี่ยม ดังบทกวีหนึ่งว่า พอบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ พอบุญลงหงส์เป็นกาน่าฉงน พอบุญสูงหมู่หมากลายเป็นคน พออับจนคนเป็นหมาน่าอัศจรรย์ โดยส่วนมากคนรู้จักบุญในนามของความปีติโสมนัส หลังจากทำทานใส่บาตรแล้ว มีความรู้สึกโปร่งสบายใจปลื้มปิติ ก็บอกว่านั่นแหละเกิดบุญกุศลแล้ว หากเราถือเอาความหมายว่าสบายใจจากคำว่าบุญนี้มาเป็นมโนทัศน์ เรียกว่าบุญนิยม ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในวิถีชีวิตได้เป็นอย่างดี เมื่อทำงานใดๆก็ตาม ขอให้มีความสบายใจอยู่เสมอ แช่มชื่น อยู่กับการงานนั้น ไม่รู้สึกเหี่ยวแห้งอับเฉา ให้ผลสำเร็จออกมาด้วยความสบายใจ มิใช่เฉพาะวัตถุเงินทองเพียงอย่างเดียว หากแต่มีความปีติโสมนัสด้วย ถ้าทำงานเสร็จได้ผลตอบแทนเป็นเงินตรา แต่ว่าไม่ได้ความสบายใจ ขัดเคืองกับเพื่อนร่วมงาน จิตใจขุ่นมัว ถือว่าได้งานแต่ไม่ได้บุญ ได้เงินแต่ไม่ได้ความสบายใจ ต้องให้ได้ทั้งงานและบุญ ได้ทั้งเงินและความสบายใจ จึงจะได้ชื่อว่า บุญนิยม ทว่าเป็นเพราะเราไปยึดติดอยู่กับความบุญนิยมนี้มากจนเกินไปหรือเปล่า จึงมุ่งเอาแต่บุญโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ที่ตามมา โดยเฉพาะคนไทยมักจะเมาบุญถึงกับเอาเงินไปแลก กลายเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มไป เหมือนอยากได้สร้อยทองสักเส้นหนึ่ง ก็เอาเงินไปแลกซื้อมาสวมใส่ ซึ่งเป็นไปเพื่อความตอบสนองของโลภะ มิได้กำจัดขัดเกลามลทิน คือมัจฉริยะความตระหนี่ออกไป บุญเป็นชื่อของความสุขสบายใจก็จริง แต่ขอให้คำนึงถึงประโยชน์ด้วย ให้คุ้มกับประโยชน์การใช้สอย เช่น โบสถ์วิหารบางหลัง สิ้นค่าก่อสร้างหลายสิบล้านบาท แต่ใช้ประโยชน์จริงๆ ไม่ถึงหลักล้าน กลายเป็นที่อยู่ของนกพิราบ และรอวันทรุดโทรมเท่านั้น กล่าวให้ยิ่งขึ้นไป บุญเป็นชื่อของคุณงามความดี ซึ่งเราจะต้องมองมโนทัศน์ของบุญอยู่ในความหมายว่า งดงาม โดยมองเห็นจุดมุ่งหมายอันงดงามที่มีอยู่ในหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบ และกิจการที่กำลังดำเนินอยู่ การปฏิบัติหน้าที่และกิจการนั้นๆ จึงจะเป็นไปเพื่อบุญคุณงามความดีโดยแท้ ไม่ว่าท่านจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอะไร หรือดำเนินกิจการใดก็ตาม ขอให้มองเห็นจุดหมาย อันงดงามอยู่ในหน้าที่และกิจการนั้น เช่น ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะแพทย์ ก็มองเห็นความงดงามว่า แพทย์คือผู้รักษา ซึ่งเบียดเบียนคนไข้ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมาน คนไข้หายจากโรคก็ประสบความสุขโสมนัส สามารถออกไปทำหน้าที่การงานได้ตามปกติ ปรารถนาให้คนไข้หายจากโรคเร็วพลัน การบำบัดรักษาด้วยความรอบคอบ มิใช่สักแต่ว่าทำให้มันหายหาย มุ่งเอาแต่เงินจากการบำบัดรักษา เรียกค่ายาแพงลิบลิ่ว ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะครูอาจารย์ศิษย์ ก็มองเห็นความงดงามว่า ครูคือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่นักเรียน สร้างบุคลากรของชาติให้มีคุณภาพ เก่งดีมีคุณภาพ มีคุณธรรม ปรารถนาให้นักเรียนได้รับแต่สิ่งดีๆ มีสาระ ทำการสอนด้วยความเอาใจใส่ มิใช่คิดว่าการสอนเป็นอาชีพอย่างหนึ่งซึ่งทำรายได้ให้แก่ตนเอง หากทุกคนก็มองเห็นจุดหมายอันงดงามในหน้าที่กิจการงานนั้นๆ ทำหน้าที่ดำเนินกิจการทำงานด้วยเจตนาดีมีกุศลจิตเป็นพื้นฐาน มีหรือจะคลาดออกไปจากคำว่าบุญ บุญจะเกิดขึ้นเองตามลำดับโดยมิต้องกระทำบำเพ็ญ ย่อมเป็นไปไม่ได้ ต้องสัมพันธ์กับการกระทำโดยตรง ในเรื่องนี้พระพุทธศาสนามีแนวทางอย่างไร สำหรับผู้ประสงค์จะกระทำบำเพ็ญบุญพระพุทธศาสนา แนะนำให้เลือกทำ เรียกว่า วิเจยทานัง ทายกคือผู้ให้ต้องรู้จักเลือก ปฏิคาหกคือผู้รับ ถ้าเป็นบรรพชิตก็เลือกถวายแก่รูปที่มีข้อวัตรปฏิบัติ ปฏิปทางดงามน่าเคารพศรัทธาเลื่อมใส มิใช่พระมีสมณศักดิ์สูงๆ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เลือกให้แก่ผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีคุณธรรม มิใช่ผู้มีการศึกษาสูงๆ เพราะปฏิคาหกดี มีคุณภาพ ย่อมเป็นที่มาของพลานิสงส์มากมาย นอกจากนั้นก็เลือกทำในสิ่งที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ บริจาคทรัพย์สร้างโรงเรียน เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อครูอาจารย์และนักเรียน ให้ได้มีสถานที่ทำการอบรมศีลธรรมจรรยา สอนวิชาความรู้ บริจาคทรัพย์สร้างโรงพยาบาล เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อแพทย์พยาบาล และคนไข้ ให้ได้มีสถานที่ทำการบำบัดรักษาโรค ความจริงคำว่าทาน บริจาค ก็มีความหมายที่ชัดอยู่ในตัวคือให้ สละ ให้ออกจากตัวเองไปเป็นของคนอื่น สละออกจากตัวเองไปเป็นของคนอื่น เมื่อวัตถุไทยธรรม ข้าวของเงินทองนั้นๆ ออกไปเป็นของคนอื่น ก็ต้องมองถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่คนอื่นเป็นประการสำคัญ ถวายทานแก่พระภิกษุสามเณร ก็มองเห็นว่าท่านจะได้รับ ฉัน มีเรี่ยวแรงศึกษาธรรมปฏิบัติวิปัสสนา ให้อาหารกลางวันเด็กนักเรียน ก็มองเห็นว่าเด็กๆจะให้ทาน จะได้ทานมีเรี่ยวแรงร่ำเรียนศึกษา มุ่งประโยชน์ไปที่คนอื่น มิใช่มุ่งมาที่ตนเอง ถ้าจะว่ากันจริงๆแล้ว นี่แหละคือมโนทัศน์ที่แท้จริงของคำว่าบุญ เพราะบุญได้ชื่อว่าชำระให้สะอาด ตามรูปวิเคราะห์ว่า ปุนาตีติปุญญัง ธรรมชาติที่ชำระให้สะอาด ชื่อว่าบุญ ให้บุญเป็นเครื่องชำระมลทิน คือมัจฉริยะ ความตระหนี่ออกไปจากจิตใจ เหมือนกระเทาะสนิมจากเหล็ก หากจิตใจยังหนาแน่นอยู่ด้วยมลทิน คือความตระหนี่ ก็ยากจะสัมผัสความปลื้มปิติ มัวแต่พะวงห่วงเสียดายอยู่ สมมุติว่าคนตระหนี่ได้กลัวมาเครือหนึ่ง ได้กล้วยมาเครือหนึ่ง ในกล้วยเครือนั้นมีกล้วยที่สุกงอมจวนจะเสีย สุกพอเหมาะกำลังดี และห่ำๆใกล้จะสุก เขาจะไม่ยอมทิ้งกล้วยที่สุกงอมจวนจะเสีย ด้วยความเสียดายจึงรีบกินทันที ต่อมา กล้วยที่สุกพอเหมาะเริ่มงอม เริ่มเสียก็ไม่ยอมทิ้ง ด้วยความเสียดายก็รีบกินอีก ในที่สุดกล้วยทั้งเครือนั้นแหละ ได้กินแต่กล้วยที่สุกงอมจวนจะเสีย ไม่ได้กินกล้วยที่สุกดี ด้วยเหตุนี้จึงต้องอาศัยบุญมาเป็นเครื่องชำระมลทิน คือความตระหนี่ออกไป ด้วยการให้ทานทำการบริจาค เมื่อมลทินคือความตระหนี่ถูกชำระออกไป ก็ได้สัมผัสความปลื้มปิติโสมนัส ซึ่งเป็นความสุขในมิติทางใจโดยตรง เราถือเอาความหมายว่าเครื่องชำระให้สะอาดจากคำว่าบุญนี้มาเป็นมโนทัศน์ของชีวิต ก็จะเดินเข้าสู่พัฒนาการทางพระพุทธศาสนาไปตามลำดับ คือ ทาน ศีล ภาวนา ได้แก่บุญกิริยาวัตถุสามนั่นเอง มาพิจารณาดูไปตามลำดับ เมื่อบุคคลให้ทานทำการบริจาค อาศัยทานการบริจาคเป็นเครื่องชำระมลทิน คือความตระหนี่ออกไป ได้สัมผัสความปลื้มปิติโสมนัส ก็พร้อมจะไปทำความบริบูรณ์ในศีล มารักษาศีล อาศัยศีลเป็นเครื่องชำระกิเลสในขั้นหยาบๆ ออกไป ควบคุมไว้อยู่ในอาการปกติเรียบร้อย ก็พร้อมจะไปทำความเพียรในภาวนา มาเจริญภาวนา อาศัยภาวนาเป็นเครื่องชำระกิเลสในขั้นกลางและละเอียด ออกไป จิตผ่องใสบริสุทธิ์ประดุจผ้าขาวสะอาด ก็พร้อมจะไปรองรับโลกุตตรธรรม คือมรรคผลนิพพาน แต่ถ้าบุคคลให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มุ่งเอาแต่บุญมาส่งเสริมหน้าตาชื่อเสียงเกียรติยศ หรือคำสรรเสริญเยินยอแล้ว ตอบสนองความต้องการของโลภะ ไม่ต้องการชำระจิตใจให้สะอาดหมดจด ก็ยิ่งเดินออกนอกพัฒนาการทางพระพุทธศาสนา ตกไปเป็นเหยื่อของสังสารวัฏ เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้น ไม่มีทางบรรลุมรรคผลนิพพาน คำว่าบุญได้สื่อความเป็นพระพุทธศาสนาไว้อย่างงดงาม ทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด เพียงแต่ต้องจับมโนทัศน์ให้ถูก และปฏิบัติให้สอดคล้องตามครรลองของบุญ จึงจะเกิดปีติโสมนัส ทำคุณงามความดี ชำระจิตใจให้สะอาดหมดจด ตลอดจนเดินเข้าถึงจุดมุ่งหมาย สูงสุดของพระพุทธศาสนา คือมรรคผลนิพพาน อย่าจับมโนทัศน์ผิดและปฏิบัติพลาด มิฉะนั้นจะเดินออกนอกเส้นทาง ไปอยู่อีกจุดใดก็ไม่รู้ ใครก็ตามที่ได้บำเพ็ญความดีในด้านต่างๆ อย่างเพียบพร้อม แม้จะจากไปในเวลาอายุยังน้อย วงเล็บมีอายุขัยเท่านั้น ก็ไม่น่าเสียดายชีวิต และคนที่เพียบพร้อมด้วยความดีอยู่เสมอ ก็ไม่ต้องกลัวมรณะภัยจะมาคุกคาม อนุโมทนาสาธุครับ